รุ่นใหม่มาแล้วกับ Sennheiser Momentum True Wireless 3 เสียงแหลมเนี่ยมันพุ่งแทงแก้วหูทะลุกันเลยทีเดียวครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 9,999 บาท มันอะไรจะขนาดนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแล้วมาพูดคุยให้ฟังกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีหูฟังจากทาง Sennheiser นะครับแน่นอนยี่ห้อ Sennheiser เนี่ยมันคือขึ้นชื่อเรื่องของระบบเสียงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับเรียกว่าการถ่ายทำหนังถ่ายทำภาพยนตร์หรือว่าหูฟังพวกสำหรับการมอนิเตอร์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยทาง Sennheiser เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้นำทางด้านตลาดเครื่องเสียงเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้ครับเป็นหูฟัง True Wireless ที่ออกมาสำหรับการใช้งานโทรศัพท์มือถือทั่วไปการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มันเป็นพวกบลูทูธเชื่อมต่อได้ทั้งหมดนะครับเป็นรุ่นเวอร์ชันที่ 3 แล้วนะครับราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 9,999 บาท สูงเหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามันสูงอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีดีอะไรของมันอยู่แล้วนะครับอย่างแรกเลยผมจะให้ดูดีไซน์กันก่อนนะครับตัวนี้เขาจะเป็นในรูปแบบเป็นผ้าเลยนะครับจริงๆเขาจะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับอันนี้คือสีขาวมันจะมีสีดำแล้วก็จะเป็นแบบคล้ายๆสีเทาอีกนะครับก็ตามภาพตัวนี้เลยเนาะการชาร์จแบตเตอรี่เป็นตัว USB Type C มีบ่งบอกไฟไว้นะครับด้านหลังก็จะเป็นฝาบานพับนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวตลับของหูฟังนะครับหน้ากล่องเรามาดูกันนิดนึงแล้วกันมีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Momentum True Wireless 3 ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น Sennheiser Signature Sound นะครับอันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าการจูนเสียงของ Sennheiser ตัวนี้คุณจะต้องไปหาหมอเย็บแก้วหูกันเลยคือส่วนตัวนะสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ character เสียงที่ผมลองเสียบฟังเข้าไปเนี่ยผมไม่ชอบเลยครับคือเขาจูนออกมาเสียงแหลมมากนะครับใช้คำพูดว่าเสียงแหลมเลยนะครับแหลมแบบเปิดฟังเพลงอะไรฉลามชอบครับคุณนี่คือเสียงแหลมนี่คือแบบไป peak มากนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นคนชื่นชอบในเรื่องของเสียงหูฟังใสและแหลมเนี่ยน่าจะถูกใจนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับใครที่ชอบเสียงเบสเนี่ยได้ฟังอย่างนี้อย่าเพิ่งรีบปิดนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปปรับ Equalizer มันจะมีฟังก์ชันตัว Bass Boost นะครับคุณสามารถปรับเบสเพิ่มขึ้นปรับเสียงแหลมลดลงพอผมปรับ Equalizer เป็นระดับประมาณเท่านี้นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โห character เสียงของหูฟังเปลี่ยนไปเลยนะครับเสียงเบสมากันแบบกระหึ่มใช้คำพูดว่ากระหึ่มเลยเรียกว่าแทบหูดับกันเลยทีเดียวเสียงเบสหนักและแน่นมากนะครับเรื่องของเสียงแหลมพอผมปรับลดลงมาเนี่ยรู้สึกว่ามันฟังสบายหูมากมันฟังแล้วไม่รู้สึกปวดหูนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนถ้าใครได้แบบติดตามผมรีวิวหูฟังมาบ่อยๆเนี่ยน่าจะรู้กันดีสไตล์การฟังเพลงของผมเนี่ยผมจะเป็นคนชอบฟังเสียงโทนต่ำกลางเบสค่อนข้างหนักเสียงแหลมผมจะไม่ค่อยชอบนะครับซึ่งตัวนี้จะจูนเสียงมาค่อนข้างแหลมนิดนึงแต่ว่าเราสามารถปรับแต่งได้นะครับต่อมาครับมีในเรื่องของตัว Adaptive Noise Cancelling นะครับคุณสามารถตัดเสียงรบกวนได้อันนี้เปิดปิดฟังก์ชันได้นะครับมีในเรื่องของตัว High Quality Voice Package นะครับผมก็ไมโครโฟนมีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันเอามาทำอะไรกันเยอะแยะต้องบอกก่อนจริงๆมันมี 3 ตัวนะครับฝั่งละ3นะครับรวมกันเป็น6นะครับเสียงไมโครโฟนมันจะเจ๋งขนาดไหนลองฟังดู อ่ะก็ลอง test ตัวไมโครโฟนของ Sennheiser กันดูนะครับ อยากจะรู้จริง 6 ไมค์มันเจ๋งแค่ไหนนะครับ อันจริงๆ ลองฟังแล้วตักเสียงคือแบบรอบข้างเงียบกริบเลยนะครับ นี่ก็คือเสียงไมโครโฟนของ Sennheiser ครับ และต่อมาครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ใหม่ในยุคนี้ แต่ว่ามันเป็นใหม่ของตัว Sennheiser ละกันเนาะ เพราะว่าตัวเคสตัวนี้รองรับในเรื่องของตัว Wireless Charge แล้ว รุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะยังไม่รองรับนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้รองรับคุณเอาไปแปะแท่น Wireless Charge ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ของตัวเคส แล้วก็หูฟังได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของการกันน้ำรองรับมาตรฐาน IPX4 นะครับ ก็ใช้งานออกกำลังกายอะไรต่างๆทั่วๆไปได้อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของสเปคเนี่ยก็จะให้พูดว่าอะไรเดี๋ยวก็เป็นของทาง Qualcomm นะครับ aptX มีครบมาให้นะครับ ใช้งานผ่าน iPhone iPad Android อะไรต่างๆเนี่ยใช้งานได้ทั้งหมดการรับประกัน 2 ปีนะครับ ตัวแบตเตอรี่บอกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟัง True Wireless ที่สามารถใช้งานได้ทั้งหมด 7 ชั่วโมง ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ถ้าสมมติคุณเอากลับไปใส่เคสเนี่ย คุณสามารถใช้เพิ่มได้อีก 21 ชั่วโมง รวมกันเป็นที่ 28 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับสำหรับการชาร์จ 1 รอบใช้ได้ 28 ชั่วโมงเกิน 1 วัน ก็ให้พูดแล้วกันว่าอาทิตย์หนึ่งคุณเสียบชาร์จแค่ครั้งเดียวก็เกินพอแล้วคุณสามารถใช้ทั้งอาทิตย์ได้ เพราะจริงๆ การใส่หูฟังวันหนึ่งเนี่ย 4 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงก็น่าจะเต็มที่แล้วนะ 6 5 30นั่นแหละวันละ 6 ชั่วโมงก็เหลือๆแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลย เขาจะมีในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับการเปลี่ยนตัวจุหูฟังนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ XS ไซส์ S M L นะครับ ทั้งหมด 4 ไซส์ด้วยกัน และในส่วนของตัวนี้ครับ จะเป็นตัวเบ้ายางนะครับด้านนอก เพื่อเอาไว้ที่แบบเวลาเราใส่หูฟังแล้วต้องการออกกำลังกายต้องการวิ่งอะไรต่างๆ เพื่อไม่ให้หูฟังมันหลุดเนี่ย ตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไซส์ของใบหูนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสายชาร์จแถมมาให้ภายในกล่องเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันบ้างนะครับ เปิดฝาออกมาปั๊บ เราจะเจอกับตัวหูฟังสีขาวสวยงามนะครับ มีโลโก้ Sennheiser สกรีนเอาไว้ด้านหน้าตัวนี้นะครับ หยิบยกออกมา นี่เราก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีไฟบอกสถานะในการทำงานนะครับ ให้ดูในเรื่องของไมโครโฟนก่อนละกัน ตัวนี้ตัวที่ 1 ตัวนี้ตัวที่2นะครับ แล้วก็รูไมโครโฟนอีก 1 ตัวจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีรูรับเสียงทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันต่อ 1 ข้างนะครับ 2 ข้างรวมเป็น 6 ตัวอย่างที่ผมบอกนะครับ เรื่องของ driver ในเรื่องของตัวลำโพง ดอกลำโพงนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ใหญ่มากจะอยู่ที่ 7 มิลลิเมตรด้วยกัน แต่พลังเสียงเนี่ยโหดโคตรๆผมใช้คำพูดว่าพลังเสียง Impact ของเสียงเนี่ย หนักแน่นมากๆนะครับ ในเรื่องของเบส ในเรื่องของเสียงแหลมมันสามารถดึงประสิทธิภาพออกมาได้ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มนะครับ และในเรื่องของ frequency ของหูฟังตัวนี้นะครับ จะได้อยู่ที่ 5 เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับ จนถึง 21 กิโลเฮิรตซ์อันนี้ถือว่ากว้างมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบชอบฟังเพลงหลากหลายสไตล์ต้องการได้ยินเสียงเครื่องดนตรีอะไรต่างๆ ให้มันครบเนี่ย ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ก็เนี่ยแหละเป็นหูฟังที่เขามีมาให้ภายในตัวนะครับ ต่อมาในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันเนี่ยที่ผมบอกได้เลยว่ามันจำเป็นมากๆสำหรับใครที่จะใช้หูฟังของ Sennheiser นะครับ เพราะว่าโทนเสียงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าเจ้าหูฟังตัวนี้มันสามารถปรับได้หลากหลาย character เดี๋ยวเราไปลองดูในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันกันครับ ก็สำหรับตัวแอปนะครับ เราสามารถ add หลาย device ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหูฟัง Momentum True Wireless ตัวนี้ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆของทาง Sennheiser ดูระดับแบตเตอรี่ได้นะครับ นี่เราลองเข้ามานะครับ ตัวนี้เราสามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของตัวหูฟังได้ ถ้ามันมีออกใหม่มา ก็จะมีแจ้งเตือนนี้ ก็แค่กด install ก็สามารถลงได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับแต่ง Equalizer นะครับ ตัว Connect ผมไม่บอกแล้วกัน แล้วก็ตัว Sound Check มันเป็นตัวแอปพลิเคชันเสริมนะครับ Equalizer ครับ เราสามารถปรับแต่งในเรื่องของเสียงเบส เสียงกลาง เสียงสูงได้นะครับ เพิ่มในเรื่องของตัว bass boost นะครับ หรือว่าจะเพิ่มในเรื่องของตัว podcast ตัวนี้สามารถเซตปรับตั้งค่าในส่วนของ Equalizer ได้ หรือว่าคุณอยากจะตั้ง preset เองเนี่ยเปลี่ยนชื่อเซตได้ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว Transparent Mode นะครับ คุณสามารถเปิดได้ปิดได้ แล้วก็เลือกเปิดแบบ with music หรือว่าหยุดในเรื่องของตัวการเล่นเพลงออกไปนะครับ Sound Zone อันนี้ต้องลงทะเบียนใช้งานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Touch Control ด้านข้างเนี่ย ถ้าคุณรำคาญปิดได้นะ ให้ใช้งานเป็นแบบหูฟังปกติ แต่ถ้าคุณอยากจะเปิด แล้วอยากจะมาเซตปุ่มตั้งค่าเนี่ย อันนี้คุณสามารถเซตได้ ข้างซ้ายข้างขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ tap 1ครั้งเป็นอะไร tap 2ครั้งเป็นอะไร อันนี้คุณสามารถปรับเปลี่ยนตั้งค่าได้ทั้งหมดในส่วนของตัวแอปพลิเคชันครับ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะมากมาย เอาจริง ๆ หลักๆ เลยหูฟังพวกนี้นะครับ เราจะใช้งานก็แค่ดูสถานะแบตเตอรี่ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ ปรับแต่งในเรื่องของ Equalizer เสียงนะครับ แล้วก็ตัว Transparent Mode เซตเดียว แล้วก็ใช้งานกันยาว ต่อมาในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับที่เป็นแบบ 5.2 นะครับ ยังไม่ใช่ 5.3 ก็มีการอัปเกรดมาจากเวอร์ชันก่อนหน้านะครับ ซึ่งผมลองใช้งานต่างๆเนี่ยก็ไม่เจออาการ delay ตั้งแต่เวอร์ชันก่อนหน้าก็ไม่ได้รู้สึกมัน delay อะไรขนาดนั้น แต่ตัวนี้พอได้เป็นแบบ 5.2 ก็ส่งข้อมูลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาในเรื่องของเสียงนะครับ อันนี้ผมขอพูดอธิบายกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ ถ้าคุณเปิดหูฟัง Connect Bluetooth แล้วเอามาใช้งานทันทีเนี่ย คุณจะได้รับเลยว่าเสียงหูฟังตัวนี้เสียงใสเสียงแหลมโอ้โหมากันแบบ peak เลยนะ peak ในถึงขั้นที่แบบว่าเอาเป็นว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงแหลมเนาะอันนี้ต้องบอกออกตัวก่อน มันแหลมมากๆนะครับ มันแหลมแบบบาดแก้วหูเลยก็ว่าได้นะครับ แต่พอคุณได้เข้าในส่วนของตัว Equalizer นะครับ เข้าไปในเรื่องของการปรับแต่งนะครับ ลดในเรื่องของเสียงแหลมลงมานะครับ เปิด bass boost ปรับในเรื่องของโทนเสียงเบสขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ยก็จะสามารถแสดงพลังของตัวเบสออกมาได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ข้อดีหน่อยก็คือ Equalizer มันสามารถเซตและก็เซฟเป็น preset ของใครของมันได้ ไปเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือตัวนี้ก็จะเป็นโทนเสียงนี้ ไปเชื่อมต่อโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก็จะเป็นโทนเสียงหนึ่งอันเนี้ยมันสามารถทำได้ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างที่ 2 ในเรื่องของการใส่นะครับ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบหูฟัง True Wireless ที่มันเป็นแบบ in ear อย่างนี้นะครับ ข้อดีเลยคืออะไรรู้ป่ะ ตัวเนี้ยมันจะมีตัวจุกยางที่ผมบอกไปในตอนแรกว่ามันสามารถถอดเปลี่ยนได้ตัวเนี้ยนะครับ พอมันมียางตัวนี้เข้ามาเสริมนะครับ ตอนแรกมันจะมีแค่จุกตัวนี้ใช่ไหม แต่พอตอนนี้มันมีตัวยางเสริมเข้ามานะครับ พอเราใส่หูฟังเข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วบีบบิดมันเข้าไปนะครับ ตัวยางตัวนี้มันจะไปล็อกในส่วนของตัวใบหูนะครับ พอมันไปล็อกใบหูเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณจะสะบัดยังไง คุณจะไปวิ่งออกกำลังกายอะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีทางหลุดเลย ผมใช้คำพูดอย่างนี้ เอาไปตีลังกาเลย ก็ยังไม่หลุดนะครับ การใส่ถือว่าแน่นมากนะตัวนี้ถือว่าโคตรแน่นเลย ถ้าใครมีปัญหาแบบใส่แล้วชอบหลุด ใส่แล้วไม่แน่น ใส่แล้วแบบวิ่งวิ่งอยู่ทำกระเด็นหล่นหาย ตัวนี้มั่นใจได้เลยว่ามันคือหูฟัง True Wireless ที่ใส่แล้วแน่นมากกระชับมาก แต่ไม่อึดอัดนะครับ ที่มันแน่นเพราะว่ายางตัวนี้เลยนะครับที่เขามีมาให้อันนี้ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆครับ ก็เรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นหูฟัง True Wireless ระดับพรีเมียมที่เรียกว่าถ้าใครมีกำลังซื้อถึงนะครับ เป็นตัวที่ผมแนะนำมากๆสำหรับคนที่แบบชอบเสียงกลางเสียงใสเสียงแหลมนะครับเอาตรงๆเลยเป็นหูฟังที่เสียงแหลมโหดที่สุดเท่าที่ผมเคยลองเล่นมา เท่าที่เคยลองฟังมาเลยนะครับ ลองถึงขั้นที่แบบ ผมไม่เคยพูดขนาดเนี้ยว่ามันคือหูฟังที่มันสามารถบาดแก้วหูได้ขนาดนี้ แต่มันก็ปรับได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมจะบอกว่าเฮ้ยเสียงมันไม่ดี เสียงมันดีมากๆนะครับ ใครที่เป็นแบบแฟนๆ Sennheiser บอกได้เลยว่าควรที่จะต้องมี 1 ตัวเสียงโคตรดีสมราคานะครับ แถมรุ่นนี้อัปเกรดชาร์จแบบ wireless ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็มีขายในช่องทาง Sennheiser เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ในร้านค้าของทางมั่นคงแกดเจ็ตนะครับ อันนี้ก็จะมีขายอยู่ 9,999 บาทกับราคาเปิดตัว ก็ลองดูกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ